อยากให้คุณผู้ชมเนี่ย ดูคลิปอุบัติเหตุหลายคนบอกว่าเอ๊ะตามข่าวนะที่บอกว่ารถกระบะเนี่ยไปชนท้ายรถโรลส์รอยซ์สามสิบสองล้านบาทตอนนั้นบอกโอ้โหเอาแล้วชนท้ายโรลส์รอยซ์รถหรูขนาดนี้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายมาชดใช้ณตอนนั้นข่าวออกมาอีกบอกเอ้ยเจ้าของรถใจดีไม่เอาเรื่องตอนนั้นเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะ
อืม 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 ต่างคนต่างซ่อม
ต่างคนต่างซ่อมมีคำนี้ออกมาอ้าวแต่ว่าก่อนอื่นคุณผู้ชมก่อนจะไปติดตามว่าคดีมันพลิกไปดูคลิปอุบัติเหตุต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็น
เดี๋ยวก่อน
ภาพก็ปวดใจแล้ว
เออเพลงประกอบนี่คือแบบ
ตรงไหนที่มันผิดพลาดต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ตรงไหนจริงๆคุณผู้ชมคือคนถ่ายคลิปเนี่ยก็คงจะถ่ายไปแล้วก็แบบโอ๊ยรถกระบะคันนั้นแหม่ไปชนท้ายรถโรลส์รอยซ์สามสิบสองล้านบาทนะคะหลายคนบอกทุนประกันจะพอหรือเปล่าแต่ตอนนั้นก็บอกอ๋อเจ้าของรถเนี่ยเป็นหญิงสาวชาวจีนพอเกิดเหตุเธอลงมาดูรถนิดหน่อยแล้วก็ขับออกไปรายงานข่าวตอนนั้นเลยหลายคนบอกว่าอ้าว
อ๋อ ฮะ
มีการรายงานข่าวว่าหญิงสาวชาวจีนเจ้าของรถโรลส์รอยซ์ไม่ติดใจเอาความเพราะเหมือนกับว่าเธอเนี่ยเบรกกระทันหันจนเหมือนกับว่ารถเธอเนี่ยเธอเป็นฝ่ายผิดด้วยซ้ำอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นสิบสามสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
อืม เดี๋ยวก่อนทำความความเข้าใจกันก่อนนะฮะการเบรกกระทันหันรถข้างหน้าคือไม่ได้แปลว่าเขาผิดนะฮะคือความรับผิดชอบคือเราจะต้องเบรกให้ทันแล้วไม่ไปชนท้ายเขา
อืม อ่าถูก
ถ้าเราชนท้ายเขายังไงรถข้างหลังก็ผิดฮะ
นั่นน่ะสิเอาต่อมาค่ะพลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้วรักษาการผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะคะก็กล่าวถึงเรื่องนี้บอกว่าที่รถโรลส์รอยซ์ไม่ติดใจเอาความกระบะแต่งซิ่งไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของรถคนที่เป็นคนขับรถโรลส์รอยซ์เนี่ยเป็นหญิงสาวชาวจีนเธอพูดไทยไม่ได้และตอนนั้นเธอมีธุระด่วนก็เลยออกไปจากที่เกิดเหตุส่วนคนขับรถกระบะชื่อว่านายพงเทพอายุ
อ่า
ยี่สิบสาม ปีนายพงเทพก็อ้างว่ารถโรลส์รอยซ์ข้างหน้าเนี่ยเบรกกระทันหันและก็ไม่ติดใจเอาความตอนนั้นข่าวแบบนั้นแต่ณวันนี้คุณผู้ชมคดีพลิกนะคะดูภาพนี้เลยคุณผู้ชมคะ
อืม นี่คือล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาเองใช่ไหมครับสาวจีนเจ้าของรถ Rolls Royce นะครับพร้อมทนายความเข้าแจ้งความกับตำรวจกองกำกับการตำรวจทางหลวงแปดเพื่อเอาผิดกับคนขับรถกระบะที่ขับชนท้ายนะฮะโดยทนายความก็ให้ข้อมูลบอกว่าเจ้าของรถชาวจีนรายนี้ทำธุรกิจร้านอาหารในไทยมีสาขาทั้งในกรุงเทพและพัทยาวันเกิดเหตุกำลังนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการระหว่างที่ขับรถมาปกติจู่ๆรถกระบะคู่กรณีขับมาพุ่งชนท้ายอย่างแรงตัวเธอจึงลงไปเจรจากับคู่กรณีแต่ด้วยความที่พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้
อื
จึงใช้ภาษามือ
อืม
นะบอกว่าจะให้ไปเจอกันที่อู่รถ เพราะกำลังจะเอารถไปตรวจเช็ค ยืนยันไม่ได้บอกว่าไม่เอาความนะครับ เมื่อทราบข่าวก็เลยตกใจ เฮ้ย
อืม
เราไม่เอาความตอนไหนอ่ะ ก็เลยรีบปรึกษาทนายความ
ค่ะ อ่ะโรลส์รอยซ์คุณผู้ชมมีประกันชั้นหนึ่งนะ ความเสียหายของรถของเธอนะคะ ไฟท้ายแตกบังโคลนด้านหลังเสียหาย
ครับ
ประเมินค่าซ่อมเนี่ยประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาท
ครับ
แล้วเธอบอกเลยนะ ที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวว่าต่างคนต่างซ่อมไม่เป็นความจริง เธอยืนยันค่ะว่าฉันไม่ใช่ฝ่ายผิด เดี๋ยวจะให้บริษัทประกันเป็นผู้ดำเนินการเรื่องค่าเสียหายนี้นะคะเอาไปฟังเสียงเรื่องนี้จากทนายความค่ะ
ไม่เขาขับมาดีๆปกติครับรถกระบะไม่ได้ขับมาชนท้ายเขาเองครับ ครับ ไม่เขาพูดแบบว่า สื่อสารกันนิดหน่อยคือว่าให้ให้ขับตามไปที่นี่นะแต่เขาจะไปคอยที่อู่เนื่องจากว่าเขาได้นัดประกันไปแล้วด้วยที่นั่น
อ๋อ
ครับ
ค่ะแต่ว่าไม่เข้าใจก็เลยเหมือนกับว่าเข้าใจว่าไม่เอาเรื่อง
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ่ะก็ยืนยันตรงนี้นะครับขณะเดียวกันอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีก็มีการโพสต์ภาพรถกระบะคันเกิดเหตุสภาพพังยับ จอดอยู่ที่อู่พร้อมข้อความสวัสดีตอนเช้า วัยรุ่นโรลส์รอยซ์อดีตอยู่ไม่นาน แต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป
อืม
ชาวเน็ตก็โหทัวร์เลยนะฮะขึ้นรถทัวร์มาลงที่อู่นี้เลยนะครับบอกว่าเฮ้ยมันเหมาะสมหรือเปล่าเพราะเรื่องนี้กำลังเป็นคดีความกันอยู่ล่าสุดทีมข่าวโทรศัพท์ไปพูดคุยกับเจ้าของอู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่เขาบอกว่าเนี่ยอ้าวเจ้าของรถกระบะเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าอู่นะ เอามาแล้วก็บอกว่าชนท้ายรถหรู แล้วก็อีกฝ่ายเนี่ยเบรกกระทันหัน ความเสียหายเนี่ยคือประเมินนะ รถคันนี้คุณผู้ชมกระบะคันนี้นะคะ ประกันขาดไปสองเดือนก่อน แล้วเมื่อวานเจ้าของรถโทรมาบอกอู่บอกเนี่ยพี่เดี๋ยวซ่อมเงินสดนะวงเงิน หนึ่งแสนบาท ทีนี้พอมีข่าวว่าเจ้าของรถโรลส์รอยซ์กำลังแจ้งความเอาผิด ตอนนี้ยังติดต่อเจ้าของรถไม่ได้
อ้าว
และทางอู่ก็บอกว่าชะลอการซ่อมรถกระบะคันนี้ไว้ก่อน จอดเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ
ครับอ้าวก็เป็นความคืบหน้ากรณีนี้คุณผู้ชมครับก็ต้องตามมาแล้วฮะมารับผิดชอบนะฮะโรลส์รอยซ์เหลาซื่อไหลซื่อ
อืม เหรอคะ
อันนี้ภาษาจีนโรลส์รอยซ์ภาษาจีนเหลาซื่อไหลซื่อ
อืม อืมล้านสามอ่ะ
ค่าซ่อมนะ
โอ้โห